เนี่ย พออาตมามาเทศแบบนี้หาว่าอาตมาเนี่ย มาด่าด่าโยมอะไรอย่างนี้นะ หาว่าโยมเนี่ยเออ โยม อ่าไม่ดีอย่างเงี้ยนะ นะแล้วพอพระท่านเทศพระท่านบอกว่าขอให้รวยขอให้รวยขอให้โยมรวยอ่าบอกว่าพระเนี่ยเทศดี นะ
แล้วชอบแบบนี้ได้
นะ
แล้วชอบแบบ
เออเนี่ยก็บอกว่าพระเทศดีนะโอ้โหวันนี้พระเทศดีมากเลย
ขอให้
เออนะพระเทศดีนะขอให้โยมรวยนะขอให้โยมร่ำรวยขอให้โยมถูกหวยอะไรเงี้ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งโอ้ พระเนี่ยเทศดีเนี่ย พระเทศดีนะแล้วก็ชอบนะติดใจพระอะไร เนี่ย แล้วพออาตมาเทศเนี่ย ก็ไม่ชอบเลยนะอ่ะอาตมาก็ ต้อง พูดความจริงไม่งั้นศาสนาก็ไม่เจริญ แล้วขอให้รวยขอให้รวยเนี่ยแล้ว แล้วแล้วถามว่าแล้วโยม มาถือศีลมาปฏิบัติธรรมหรือเปล่า ประเทศขอให้รวยขอให้รวยโยมก็ไม่เข้าวัดเนี่ย นะโยมก็ไม่ปฏิบัติธรรมอะไรโยมก็ไม่ได้ลดละกิเลส นะแต่ถ้า <coughs> แล้วโยมก็ไม่หายโง่นะโยมก็ยังโง่เหมือนเดิม แต่อาตมาเทศแบบเนี้ยอาตมาว่า อาตมาได้คนนะถึงแม้จะได้คนไม่มากก็ตามอาจจะได้มาคนสองคนเนี่ย เอ่อได้เนี่ยได้เพิร์ดมาก็ดีแล้วเนี่ยเพิร์ดตอนเนี้ยมาประจำ เนี่ยถ้าถ้าอาตมาเทศไม่ดีนะเพิร์ดไม่มาหรอก นะเพิร์ดตอนนี้มาทุกวันนะเห็นไหมมามากกว่าระเบียบอีกมามากกว่าโยมตุ๊กอีกนะ
ใช่
ใช่ไหมเพิร์ดเนี่ย
แก่นตะวันไปหลายคน
ฮะ
ครูบาเทศจนแก่นตะวันไปหลายคนแล้ว
ไอ
แก่นตะวันแก่นตะวันไปหลายคน
อ่านั่นแหละ นะแต่ก็ได้เพิร์ดมาคนเดียวก็ยังดี อ่าเพิร์ดเนี่ยนะเนี่ยได้ได้เพราะเราต้องการแก่ นะเป้าหมายของอาตมาก็คือเน้นเนื้อให้เหนือกว่ามาก เน้นรากไม่ยากกว่าแล่นเน้นจริงให้นิ่งให้ยิ่งกว่าแค้นเน้นแก่นให้แน่นกว่ากว้าง